อืม ครับคุณทุบมา อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมดสุขูสุขคนนะครับผมวันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บเพื่อเก่าพี่น้องวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ก้อยหัวหอยพี่น้องก้อยหอยเชอรี่บ้านเฮาพี่น้อง แต่มาจากหน้ามาจากบ้านของฝากทั้งบ้านพี่น้องแกม บักเขือบักเขือคืนพี่น้องเขือเหลืองต้มน้ำใหม่เนี่ยเป็นปองน้ำใหม่สมไผ่พี่น้องต้ม บักทั่วนี่ก็สดๆจากบ้านพี่น้องจากสวนบ้านจากของเลยกับบักดิมใหม่พี่น้อง ผักอีเลือดน้ำพี่น้องมา ข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าผมวันนี้จะติ๊บนี่ไง <laughs> เอาพี่น้อง ก่อนจะเสียบฝากน้ำจังหน่อยพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บ channel ไว้มันด้วยครับผม มาพี่น้องมา ก้อยหอยพี่น้องมาเนี่ยใส่กับข้าวเที่ยงพี่น้อง ก้อยหัวหอยเชอรี่ใส่ตะไคร้น้ำพี่น้อง อืม ครับคุณทุบมา อืม กินดิบเลยพี่น้อง อืม อืม กรอบเลยครับ มันก็เคยทุบอะไรออกพี่น้อง สดคำยังไง ก้อยใส่มะนาวพี่น้อง มันมีหมดแดง ไข่ อืม อืม ข้าวเหนียวเป็นข้าวหนอกพี่น้อง ก้อยแบบ อีสานบ้านนาพี่น้องพักอะไร อืม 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 กรอบดีครับพี่น้อง เครือคืน อืม แซ่บสุดกันพี่น้อง ของแซ่บแบบอีสานบ้านนา อืม เปรี้ยวอ่อนๆปลอดสารพี่น้องไม่ต้องบัน อืม อืม เป็นหน่วยพี่น้อง เอา ปากทุบ ให้มันออก มาคำก็ดีอ่ะอืม ก็เดี๋ยวมาคำ อืม หอมตะไคร้พี่น้อง มันยังไข่ อืม อำลำเลยครับ โดนพอดีอ่ะอ่อนอ่อนพี่น้อง มันเคยแรงเงินมาตะบานของ แม่มาฝาก มาพอดี ปอปอแปะไว้แล้วหัก แม่เรามาเยี่ยมสองวันแม่พี่น้อง ว่าแต่แม่ทายน้ำ แม่ว่ากินข้าวอิ่มก่อนแล้วเลยบ่ได้ทาย <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าพี่น้อง เราจะพาแม่บ่าวบ้านนามาออกกล่องนำ หน่อไม้ต้มเป็นป่องมันพี่น้อง เป็นป่องมัน คักหลายพี่น้อง เมนูนี่ถือว่าเป็นเมนูเด็ด แบบอีสานบ้านนาก็ว่าได้พี่น้อง กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็แซ่บ อืม ไม่เดือดห่อลุก อืม จวดเป็นจวดพี่น้อง คักขนาดเลย นะอืม หมกตัวหวานเลยครับ กรอบๆเลย อืม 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 ไม่ออกเลยพี่น้อง อืม แซ่บทุกทางเลย ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง อืม